คนกันด้วยนะเอาเลยครับวันนี้เราจะมาแจกสคริปต์นะครับ เป็นสคริปต์ Blox Fruits นั่นเองนะครับ ก็นั่นแหละนะครับ เป็นสคริปต์ใหม่ล่าสุดนะ no key ด้วยนะครับ ก็ลิงก์เอาอยู่ที่ใต้คลิปนะ ใครที่เอาสคริปต์ไม่เป็นนะ ก็สามารถดูคลิปได้นะ ผมเขียนอะไรไว้ละเอียดแล้วนะครับผมก็หาอ่านกันด้วยนะครับ ที่อยู่ข้างใต้เม้นต์นะครับ แต่แล้วก็ทำการรันสคริปต์ขึ้นมานะครับ รอสักพักนะ เดี๋ยวรอสคริปต์ขึ้นนะครับ นี่นะครับสคริปต์ขึ้นมาแล้วนะก็ตัวรันนินจานะครับเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับผมก็แปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเหมือนกันก็เราลองหาอ่านเอาแล้วกันนะครับผมใครที่สอนดาวน์โหลดอะไรอะไรผมก็สอนไว้หมดแล้วนะครับ สคริปต์ก็ขึ้นมาแล้วนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยตอนนี้ผมก็ <coughs> เลเวล1เลยนะครับ แล้วก็จะทำการวิ่งเร็วนะครับผมแล้วก็เปิดฮาคิเกาะให้อัตโนมัตินะครับ ผมก็เหมาะไว้ฟาร์มไก่ตันนะแต่มันเร็วเกินไปนะบางทีอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม auto farm กันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับผมเลือกเป็นหมัดไป ส่วนนี้เลือก ไม่รู้อ่ะผมเลือกไปแรกไปนะครับ แล้วก็มันจะมีฟาร์มเลเวลนะครับ แล้วก็รัดเลเวลแบบ จากเลเวล1นะครับไปเลเวล3นะครับผมก็เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ผมก็แบบรัดเลเวลนะครับ แล้วก็เปิด auto farm ไปเลย อันนี้ก็เลือกไปแรกนะครับ อ่ะไปเลยนะครับ โอเค ตัวก็จะม่วงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็รอสักพักนะครับ เดี๋ยวมันก็จะไปฟาร์มให้นะครับ อันนี้พี่ก็เลเวล1เลยนะฮะ สคริปต์ก็อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ ไหนระบบอัพ stat อันนี้เผ่า V3 ต้องไปที่นู่นก่อน ตอนนี้ก็จะมาฟาร์มก่อนนี้ให้นะครับผม ตีไหมอ่ะ เดี๋ยวดูก่อน ไม่ตีให้นะ มันก็ตีให้อยู่นะครับ เหมือนตอนนี้มันจะเข้าไปร้านเลเวลให้แล้วนะครับ ก็คือจะไปเกาะท้องฟ้าแล้วนะครับ ผมก็ถือหมัด ดูแล้วกัน มันจะฟาร์มไหมนะ ให้ทุกคนลองต่อยแล้วกันนะครับ มันไม่ตีให้วะ ไม่ไหววะดูละสงสัยไม่ไหว เนี่ยประมาณเนี้ย นะครับมันก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ตีมอนให้นะ นี่นะครับ เลเวลก็เพิ่มละ เนี่ยมันก็จะมารับ quest ให้นะครับ ตามปกตินะครับผมก็ ค่ายนี้ก็ถือว่าฟาร์มเร็วพอตัวนะ ก็ทุกคนเรามาใช้เอาแล้วกันนะครับ โอเค quest ใหม่พร้อมแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนก็คลิปนี้พี่ขอตัวไปแล้วนะครับ ทุกคน บ๊ายบายครับ ก็คงจะมาฟาร์มเกาะลิงนั่นแหละนะครับ